ปลุกพลังเดอะค็อปในตัวคุณ สนับสนุนชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลด้วยความรักในลิเวอร์พูลเพียงซื้อสินค้าผ่านลิงก์ Shopee แล้วเราจะอยู่เคียงข้างกันตลอดไป สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทย เราเริ่มต้นกันที่ เซอร์เด็จร่ายยาวสาเหตุทีมชาติไทย U สิบเจ็ด ปีพ่ายซาอุตกรอบศึกชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบห้า อ้ายยังโบสนาไผอยู่พี่น้องเอ้ย เจเด็ดมีลาภนะครับให้สัมภาษณ์หลังจบเกมที่ทีมชาติไทย U สิบเอ็ด ปี แพ้ให้กับเจ้าภาพซาอุดิอาระเบีย U สิบเอ็ด ปี ตกรอบชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบห้า อย่างเป็นทางการตั้งแต่ไก่โฮ เจเด็ดมีลาภนะครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีร่ายยาวถึงสาเหตุที่ทำให้ช้างศึกจูเนียร์แพ้ซาอุดิอาระเบีย U สิบเจ็ด ปีไปหนึ่งประตูต่อสามพร้อมขอโทษแฟนบอลชาวไทยทุกๆท่านที่พาทีมตกรอบชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบห้า อย่างไว เจเด็ดกล่าวว่าทุกคนตั้งใจเล่นมาในเกมนี้พยายามสู้กันอย่างเต็มที่เรามาเพื่อเปิดเกมรุกเข้าใส่เขาและหาจังหวะที่จะสวนกลับด้วยเช่นเดียวกันแต่น่าเสียดายที่บางจังหวะเราทำสกอร์ไม่ได้เรารู้ว่าปีกของเรามีความรวดเร็วมากแบ็คของเราอาจจะช้าไปนิดหน่อยในการรับมือกับเกมรุกของซาอุดิอาระเบียเกมนี้เราต้องใช้ผู้เล่นในตำแหน่งปีกให้ลงมาเล่นแบ็คเพื่อต้องรับมือกับความเร็วริมเส้นของซาอุดิอาระเบียซึ่งแบ็คของเราหลายคนมีการบาดเจ็บทำให้ต้องเลือกผู้เล่นที่มีความเร็วมารับมือกับเกมรุกของพวกเขา เกมหน้าเราต้องสู้เต็มที่ผมเชื่อว่าเด็กๆทุกคนใจสู้กันอยู่แล้วเพียงแต่เกมนี้ต้องยอมรับว่าซาอุดิอาระเบียมีความแข็งแกร่งจริงๆพวกเขามีความแข็งแกร่งของร่างกายนักเตะของเรายังต้องสร้างกล้ามเนื้อให้ดีกว่านี้ เกมกับจีนซึ่งเป็นอีกเกมที่แข็งแกร่งเหมือนกันแต่เราจะสู้เต็มที่เพื่อเก็บแต้มให้ได้ จุดเปลี่ยนของเกมนี้ต้องยอมรับเรื่องความแข็งแกร่งของร่างกายรวมถึงอากาศที่หนาวทำให้เด็กของเราอาจจะยังไม่คุ้นเคยเพราะตอนผ่านนาที หกสิบถึงเจ็ดสิบ ซาอุดิอาระเบียเปลี่ยนตัวลงมาด้วยนักเตะที่มีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงแข็งแกร่งทำให้เป็นจุดเปลี่ยนที่เราแตกต่างจากเขาส่วนเรื่องระบบวิธีการเล่นไม่ได้แตกต่างกันมากนัก ต้องขอโทษแฟนบอลชาวไทยทุกคนด้วยที่ไม่สามารถประสบความสำเร็จได้แต่ทุกคนสู้สุดหัวใจแล้วเรารู้จุดที่ต้องแก้ไขและจะกลับไปเปลี่ยนแปลงเพื่อให้ดีขึ้นในอนาคต โปรแกรมนัดต่อไปนะครับของทีม ชาติไทย U สิบเจ็ด ปีของเราจะทำศึก เอ เอฟ ซี U สิบเจ็ด ปีเอเชียคัพรอบเป็นกลุ่มนัดสุดท้ายนะครับกลุ่ม A พบกับจีน U สิบเจ็ด ปีที่สนามโอคานสเตเดียมวันที่ สิบ เมษายนนี้ตามเวลาประเทศไทยเที่ยงคืน สิบห้า นาทีนะครับคิกออฟกันนะฮะถ่ายทอดสดทาง T Sport เจ็ด และ Facebook YouTube ช้างศึกนะฮะ ก็ต้องบอกว่าข้ออ้างมาเต็มนะครับ เฮ้ย ไม่รู้ว่าจะว่ายังไงแล้วนะครับแฟนๆคิดเห็นกันอย่างไรนะครับ ก็ แพ้ตกรอบแบบไม่ได้ลุ้นเหี้ยอะไรเลยนะฮะกูละเงิด บุรีรัมย์ยูไนเต็ดไม่พลาดนะครับเดินหน้าเข้าใกล้แชมป์บุกเชือด สุโขทัย เอฟ ซี ปราสาทสายฟ้าเดินหน้าเข้าใกล้แชมป์หลังบุกเฉือนค้างคาไฟ สองหนึ่ง นะฮะ การแข่งขันฟุตบอลรีโวไทยลีกหนึ่งในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับณสนามทะเลหลวงสเตเดียมปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจากฝูงที่มี หกสิบสี่ คะแนนจาก ยี่สิบหก เกมบุกไปเยือนค้างคาไฟสุโขทัย เอฟ ซี ทีมอันดับที่ สิบเอ็ด ที่มี สามสิบสี่ คะแนนจากการลงสนาม ยี่สิบเจ็ด นัด ครึ่งแรกบุรีรัมย์นะครับพยายามอย่างหนักแต่ไม่สามารถเจาะแนวรับสุโขทัยได้กลับมาเล่นในครึ่งเวลาหลังปราสาทสายฟ้าที่ต้องการประตูโดยเร็วจากการปรับทัพก่อนส่งสุวรรณเหมือนตาลงสนามไปแทนรัตนากรใหม่คามิ ในนาทีที่ห้าสิบนะครับเจฟสันทาบินาสกระชากบอลจากทางกราบซ้ายทะลุเข้ามาในกรอบเขตโทษก่อนจะจ่ายบอลเข้าในกรอบหกหลาเป็นสุมนัสเหมือนตาวิ่งเข้าชาร์จคนเดียวโล่งๆ บอลหายเข้าประตูไปปราสาทสายฟ้าบุกทะยานออกนำค้างคาไฟ หนึ่งศูนย์ ในนาทีที่หกสิบห้าสุมนัสเหมือนตาใช้ความขยันลงไปแย่งบอลได้ที่แดนกลางสนามก่อนจะลากหนีผู้เล่นค้างคาไฟแล้วแทงบอลออกมาทางด้านขวาให้กับนฤบดินทร์วีรวัฒโนดม กระชากบอลขึ้นหน้าไปเปิดบอลเข้าในในกรอบหกหลาเป็นมาตินโบอาเคียทะยันมาพักบอลที่อกบอลเด้งลงพื้นลอยข้ามมือสุภสินหนูพิชัยในด่านเจ้าถิ่นเข้าประตูไปบุรีรัมย์ขยับหนีสุโขทัย เอฟ ซี สองศูนย์ แต่ในนาทีที่ เก้าสิบบวกสองนะครับค้างคาไฟมาได้ประตูตีไข่แตกจากอภิชาติ เดนฮามานวิ่งไปตามเก็บบอลได้ที่สุดเส้นหลังขวาก่อนจะลากบอลตัดเข้าในแล้วจ่ายต่อให้กับฮิคารุมัตสึอิวิ่งตามเข้ามาซัดในกรอบเขตโทษบอลพุ่งเรียดเข้าประตูไปสุโขทัย เอฟ ซี ตามบุรีรัมย์มาเป็น สองหนึ่ง จากนั้นไม่มีจังหวะลุ้นทำประตูกันเพิ่มนะครับจบเกมบุรีรัมย์เอาชนะสุโขทัย เอฟ ซี ไป สองหนึ่ง เก็บสามคะแนนไปครอบครองขยับไปมี หกสิบเจ็ด คะแนนจาก ยี่สิบเจ็ด เกมยังครองจ่าฝูงพร้อมขยับเข้าใกล้สู่บัลลังก์แชมป์สมัยที่ ยี่สิบ เข้าไปเรื่อยๆโดยมีคะแนนนำหน้าทรูแบงคอกยูไนเต็ดอันดับที่สองที่มี หกสิบสาม คะแนนอยู่ที่สี่ คะแนนนะฮะ แต่ปราสาทสายฟ้าแข่งน้อยกว่าหนึ่งเกมต้องการอีกเพียงแค่สองคะแนนก็จะคว้าแชมป์ไปครอบครองนะฮะ ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ ด่วนลุ้นเจอปราสาทสายฟ้าโรมาโน่เปิดเผยโอซิเมนจ่อซบอัลอาลีก่อนบู เอ ซี แอล Elite มีเงินทำได้ทุกอย่าง ฟาบิโซโรมาโน่นะครับกูรูตลาดการซื้อขายนักเตะชื่อดังนะครับ ออกมาเปิดเผยเลยนะฮะว่าวิกเตอร์โอซิมเฮนใกล้ซบทีมจากซาอุดิอาระเบียแล้ว ลุ้นดวลปราสาทสายฟ้าฟาบิโซโรมาโน่กูรูซื้อขายนักเตะชื่อดังรายงานว่าวิกเตอร์โอซิมเฮนกองหน้าทีมชาติไนจีเรียเตรียมย้ายไปร่วมทีมอัลอาลีในลีกซาอุดิอาระเบียด้วยค่าจิตยาราว เจ็ดสิบห้า ล้านยูโรก่อนเกมสำคัญที่ต้นสกัดใหม่มีคิวเจอกับบุรีรัมย์ในศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกอีลิท สองพันยี่สิบ สี่ถึงสามสิบห้า รอบก่อนรองชนะเลิศปลายเดือนเมษายนนี้ ฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับผู้เชี่ยวชาญด้านตลาดการซื้อขายนักเตะชื่อดังรายงานว่าวิกเตอร์โอซิมเฮนกองหน้าทีมชาติไนจีเรียของสโมสรนาโปลีกำลังย้ายไปค้าแข่งกับอัลอาลีสโมสรยักษ์ใหญ่จากซาอุดิอาระเบียหลังจากนักเตะไม่ต้องการกลับไปเล่นในศึกกัลโช่อิตาลีอีกต่อไป โอซิมเฮนในวัย ยี่สิบหก ปีนะครับเพิ่งถูกปล่อยยืมตัวไปเล่นกับการาตาสลายในลีกตุรกีและกำลังที่จะเปลี่ยนเส้นทางค้าแข่งอีกครั้งโดยโรมาโน่ระบุว่าปลายทางต่อไปก็คืออัลอาลีซึ่งพร้อมจ่ายค่าฉีกสัญญาถึง เจ็ดสิบห้า ล้านยูโรประมาณ สองพันแปดร้อยสามสิบ ล้านบาทเพื่อปิดดีลให้ทันลงทะเบียนนะครับเดี๋ยวนี้อาจเกิดขึ้นในช่วงที่อัลอาลีเตรียมลงสนามทำศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกอีลิท สองพันยี่สิบสี่ถึงสามสิบห้า รอบก่อนรองชนะเลิศพบกับบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดทีมแกร่งจากไทยลีกในวันที่ หก เมษายนนี้ที่เมืองเจดาห์ประเทศซาอุดิอาระเบียนะฮะ โคตรโหดเลยนะฮะเสริมทัพโคตรโหดเลยทีเดียวนะครับ มีเงินเนี่ยก็เรียบร้อยนะครับสโมสรอัลอาลีนะฮะยักษ์ใหญ่จากลีกซาอุดิอาระเบีย ถ้าเจอกับบุรีรัมย์นะครับก็จะได้กำไรนะบุรีรัมย์เพราะว่าจะได้เจอกับนักเตะระดับโลกนะครับที่อัลอาลีซื้อมานะครับเพราะก่อนหน้านั้นนะอัลอาลีก็มีนักเตะดังๆอยู่ในทีมเยอะแยะมากมายนะครับ ก็ ต้องบอกว่า เป็นผลดีนะครับเพราะว่า จะได้เจอกับทั้งโรเบโตเฟอร์มิโนนะครับ ริยาดมาเรสนะครับโอ้โหหลายคนเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าเป็น นิมิตหมายอันดีแล้วกันนะครับจะได้ พัฒนาฝีเท้าไปเรื่อยๆนะครับ สุดยอดไปเลยนะฮะ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่เจ็ดเมษายนนะครับ